วันนี้เราอยู่กับการ์ดจอ AMD Radeon RX 6600 XT การ์ดจอตัวใหม่และ AMD ก็เคลมว่าการ์ดจอตัวนี้จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่สุดยอดด้วยความละเอียดที่ 1080p กับสถาปัตยกรรม RDNA 2 เรามาดูกันเลยค่ะ
AMD AMD ใช่ไหมดี AMD
หลังจากที่ AMD นะคะเขาปล่อยการ์ดจอเรือธงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น RX 6009 XT นะคะ 6008 XT หรือว่า 6007 XT มาเพื่อตอบสนองการเล่นเกมที่เป็น 2K 4K นะคะ ตอนนี้เขาปล่อยตัวน้องเล็กออกมาแล้วนะคะ ก็เป็น 6006 XT ซึ่งเหมาะกับคนที่ปรับสุดเป็น 1080p เพราะอะไร AMD ถึงปล่อยตัว RX 6600 XT มานะคะ ก็เพราะในปี 2020 เนี่ย คนที่ใช้จอที่มีความละเอียดเป็น 1080p เนี่ยมีจำนวนมากนะคะ แล้วก็ที่เล่น PC เนี่ยคิดเป็น 2 ใน 3 เนี่ยใช้ความละเอียดที่เป็น Full HD รวมถึงตอนนี้ก็มีจอที่มีเฮิร์ตซ์สูงๆเข้ามานะคะ และผู้ที่ใช้งาน Steam นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้การ์ดจอที่เป็น NVIDIA GeForce GTX 1060 ดังนั้นนะคะที่มาทั้งหมดนี้ทำให้ AMD นะคะ ออกรุ่น RX 6600 XT มานะคะ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบด้านประสิทธิภาพกับตัวที่เป็น GTX 1060 นะคะ ซึ่งผลออกมาเนี่ยประสิทธิภาพดีกว่าถึง 2.5 เท่านะคะ บนความละเอียดแบบ Full HD ปรับสุดที่ Ultra ส่วนสเปคของ RX 6600 XT นะคะ ก็คือ Steam Processor เนี่ยจะอยู่ที่ 2048 ส่วน Compute Unit อยู่ที่ 32 นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น Infinity Cache อยู่ที่ 32 เมกนะคะ RAM อยู่ที่8 GB GDDR6 นะคะ แล้วก็ Base Frequency อยู่ที่ 1968 MHz นะคะ ถ้าเราเล่นเกมปรับสุดๆ เนี่ย อาจจะได้ถึง 2,359 MHz นะคะ ซึ่งอาจจะได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ส่วนผล test การเล่นเกมนะคะ AMD เขากล้าเคลมและกล้าเอามาชนกับตัวที่เป็น RTX 3060 ตัวที่เป็น Battlefield V นะคะ การ์ดจอ RTX 3060 ทำได้ที่ 147 นะคะ ส่วน RX 6600 ทำได้ที่ 164 มาที่ Cyberpunk 2077 นะคะ RTX 3060 ทำได้ที่ 80 นะคะ ส่วน RX 6600 ทำได้ที่ 83 เกม Resident Evil Village นะคะ RTX 3060 ทำได้ที่ 148 ส่วน RX 6600 ทำได้ที่ 176 โอ้ยค่าความต่างเนี่ยเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วตัวการ์ดจอ RX 6600 XT ที่เราได้มานะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ Power Color นะคะ เป็น Red Devil นะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ก็มีพัดลมมาให้ 2 ตัวเป็น Duo Fan นะคะ ขนาด 100มิลลิเมตรพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังของเขาเนี่ย จะมีบอก Display Port 3 ที่ HDMI 1 ซึ่งด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น LED ด้วยเนาะ และก็สามารถที่จะปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Devil Zone RGB Software นะคะ ส่วนช่องต่อไฟก็เป็น 6 pin บวก 8 pin นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเขาบอกว่า minimum ของตัวที่เป็น power supply นะคะ ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 600 วัตต์ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า คอมที่เราประกอบไว้สำหรับ test ตัวนี้เนี่ยจะสามารถดัน frame rate ได้เท่ากับที่ AMD เขาเคลมไว้ไหมไปดูกันเลย หลังจากที่เล่นไปเกมทุกเกมที่มันเล่นออกมาเนี่ยมันก็สามารถดันเฟรมได้ถึง100หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะปรับให้มากกว่านี้ หรืออยากจะไปเล่นที่เป็น 2K หรือว่า 4K ก็แนะนำให้ใช้เป็น 6009 XT 6800 XT หรือว่า 6700 XT นะคะ ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะตัวนี้มันก็เหมาะกับแค่ 1080p เนาะหรือว่า Full HD เท่านั้นเองค่ะ แล้วถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะได้ตัวที่เป็น RX 6600 XT ตัวนี้ iHAVECPU ก็มีขายนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม iHAVECPU ให้ครบทุกช่องทางด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย